สวยงาม สวัสดีครับ สวัสดีคุณพ่อบ้านแล้วก็คุณแม่บ้านนะครับ วันนี้จะมาทำขนมหวาน <laughs> ซึ่งนานๆทีจะทำนะครับ แล้วก็วันนี้ตั้งใจจะมารีวิวเจ้าเครื่องนี้นะครับ นั่นก็คือ Airbot Waffle Maker นะครับ เป็นเครื่องทำ Waffle นั่นเองของ Airbot นะ อันนี้ก็คือกล่องด้านในอีกที เมื่อกี้เราแกะกล่องด้านนอกออกไปแล้วเนาะนะครับ ด้านนอกเนี่ยเขาก็จะมีบอก ข้อมูลผลิตภัณฑ์อยู่เบื้องต้นอยู่แล้วนะ อย่างด้านข้างเนี่ยนะครับเขาก็จะบอกไว้เลยว่า Product นะครับ Waffle Maker นะฮะก็เป็นสีแดงนะครับ แล้วก็มันเป็นรุ่น WM101 นะครับกำลังไฟ 650 วัตต์ 220 โวลต์เนาะ 50 เฮิรตซ์แล้วก็น้ำหนักประมาณ 2 กิโลนะ แล้วก็อันนี้กว้างคูณยาวคูณสูงของเขานะมาดูข้างในกันเลยดีกว่า แต่ก่อนจะไปดูตัวเครื่องนะครับ วันนี้มารีวิวเครื่องทำวาฟเฟิลมันก็ต้องมีวาฟเฟิลให้ดูนะครับ อันนี้เป็น แป้งทำวาฟเฟิลสำเร็จรูปไปซื้อมานะครับ แล้วก็มีเนยนิดหน่อยมีน้ำเปล่าแล้วก็ไข่ไก่ เขาจะใช้แค่นี้นะในการทำวาฟเฟิลเนาะ มาลองทำให้ดูกับเครื่องนี้นะ มา ขยับนิดนึง ปั๊บ อันนี้น่าจะเป็น อุปกรณ์ที่ใช้สำหรับ ทำวาฟเฟิลเนาะ อันนี้เป็นตัวเครื่องนะครับ อันนี้แปรง ที่เห็นนี่คืออุปกรณ์ทั้งหมดที่อยู่ในกล่องเมื่อกี้นะครับอันแรกที่เราเห็นเนี่ยก็จะเป็นคู่มือการใช้งานนะแต่เป็น ภาษาอังกฤษมินิคู่มือนะครับ ส่วนอันนี้จะเป็นเขาเรียกอะไรอะเมนูง่ายๆครับที่เขาทำเป็น แผ่นพับมาอย่างเงี้ย โอ้โหมีหลายเมนูมากเลยตั้งแต่วัฟเฟิลตั้งแต่ toast อันนี้มี2หน้านะ นี่ มี2หน้าใหญ่ๆอย่างนี้เลยส่วนอันนี้จะเป็นเขาเรียกว่าอะไรอะ ไอตัวที่เราจะเอาไว้ทำวัฟเฟิลหรือว่าไปทำขนมปังอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ข้างนอกเนี่ยมันจะมี2คู่นะแล้วก็จะมีอยู่ในตัวเครื่องอีกคู่หนึ่งนะครับเป็นคล้ายๆเคลือบเทฟลอนมาเรียบร้อยด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้ส่วนอันนี้เป็นตัวเครื่องหลักเนาะอันนี้ผมตั้งเขาอยู่นะที่จริงเขาจะต้องนอนลงนะครับด้านหลังมันจะเป็นแบบนี้นะครับด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้ตรงแท่นวางมันก็จะมียางอยู่นะ มียางกันลื่นอยู่ 4.1234 นะครับแล้วก็สายไฟสามารถเอา ล็อกตรงนี้ได้นะเขาก็จะนอนแบบเนี้ย ปกติเวลาเราจะทำมันก็จะนอนแบบนี้เนาะ วัสดุโอเคนะแข็งแรงทนทานอยู่อันนี้ตัวตั้งเวลาก็จะได้ตั้งแต่0จนถึง30นาทีนะครับ แล้วก็เวลาเราเปิดมันก็กดขึ้นตรงนี้ตัวนี้เป็นพลาสติกครับกดขึ้นอย่างนี้แล้วก็งัดขึ้นอย่างนี้ได้เลย นะเห็นไหมฮะ มันมีตรงนี้อีกคู่หนึ่งถ้าเวลาเราจะเปลี่ยนไอ้ตัวเนี้ยนะครับเราก็สามารถ กดตรงนี้ได้เลยนะครับ กดขึ้นแล้วก็เอาออกอย่างเงี้ย เนี่ยครับ เวลาใส่มันจะเขาจะมีล็อกของเขานะเนี่ยตรงเขี้ยวตรงเนี้ย เนาะ ก็ใส่เงี้ย กดลงง่ายๆเลยนะจะเปลี่ยนเอาอันไหนใส่ก็ได้นะครับ เนี่ย ด้านในของเขาอ่ะมันจะเป็นแบบคล้ายๆขดลวดทองแดงเนาะ เนี่ย ขดลวดทองแดงทั้งด้านบนแล้วก็ด้านล่าง นี่ แบบนี้ นะครับ ในกล่องเขาก็ยังแถมอันนี้มาด้วยนะครับอันนี้เป็นแปรงซิลิโคนสำหรับเราไว้ทาเนยทาน้ำมันเนาะป้องกันอาหารขนมมันติดนะครับอ่ะ เดี๋ยวเราจะเอาตัวนี้ไปล้างก่อนที่เราจะเอามาทำขนมนะครับเนี่ยนะล้างแล้วก็เช็ดให้มันแห้งเนาะ นะครับก่อนที่เราจะเอามาทำวาฟเฟิลอะไรกัน อ่ะอันนี้ล้างมาเรียบร้อยละ แต่คู่แรกที่ผมจะใช้ก็คืออันนี้ ผมอยากจะทำวาฟเฟิลให้มันเป็นลูกตารางเราก็เปิด เครื่องขึ้นนะครับแล้วเราก็เอาตัวนี้ใส่ไปแทน พร้อมละ ก่อนจะไปทำต้องไปผสมแป้งกันเนาะ อันนี้เป็นแป้งวาฟเฟิลสำเร็จรูปของ Imperial เนาะ วิธีผสมก็ง่ายๆครับตามคำแนะนำข้างกล่องเลย เอานี้ขยับออกไปก่อน ในกล่องนี้มันจะมี2ถุงถุงละ200 กรัมนะครับ เป็นถุงแบบนี้เนาะนี่อีกถุงหนึ่งนะแต่ผมใช้แค่ถุงเดียว แกะออกมาแล้วกลิ่นหอมๆนะครับอ่ะใส่ไปเลย น้ำเปล่า120 ml นะครับ ไข่ไก่1ฟอง ปุ้ง คนนะครับ คนง่ายอยู่นะครับแป๊บเดียวแบบ เป็นแป้งเนียนเลยอะ จะต้องเอาแบบที่มันเป็นเม็ดๆให้มันละเอียดก่อนเนาะ โอเค อ่ะทีนี้เปิดเตา เดี๋ยวผมขอวอร์มเตาสักนิดหนึ่งนะให้มันอุ่นหน่อยๆ เวลาเครื่องเขาทำงานนะไฟสีแดงนี่มันจะขึ้นนะแล้วก็จะมีเสียง ตั้งเวลาต๊อกแต๊กต๊อกแต๊กต๊อกแต๊ก <laughs> อ่ะอุ่นสักพักหนึ่งแล้วเดี๋ยวผมจะลองทำแล้วนะ ผมจะเทลงไปเลยนะครับ ไม่เคยทำเหมือนกันนะไม่รู้ว่ามันต้องใส่เยอะใส่น้อยขนาดไหน ประมาณนี้ก่อนแล้วกันเนาะ กลัวมันล้นอะ น่าจะได้อยู่นะ ปิด โอเคตอนที่เราตั้งเวลานะครับตรงนี้มันจะมีขีดเล็กๆอยู่นะฮะให้เราตั้งเวลาเนี่ยเราจะหมุนตามเข็มนาฬิกาไปด้านนี้นะครับสมมติเมื่อกี้ข้างกล่องเขาเขียนว่าประมาณสัก 3-4 นาทีผมก็จะเอาประมาณสัก 4 นาทีแล้วกันนะ เรียบร้อยพอเสร็จอ่ะเขาจะมีเสียงดังติ้งอย่างนี้นะลองมาดูวาฟเฟิลครั้งแรกของผมนะครับ <laughs> สวยงาม ไม่น่าเชื่อว่าทำครั้งแรก ผมลืมทาเนย ว่าแล้ว มันก็ไม่ได้ติดอะไรมากนะครับ เดี๋ยวลองค่อยๆแซะแซะแซะออกมาก่อน เมื่อกี้เขาร้อนๆอยู่เนาะมันก็เหมือนจะติดๆแต่พอเขาเซ็ตตัวเริ่มแข็งๆอ่ะมันก็เริ่มจะเอาออกง่ายนะ ถ้าเราอันนี้เอาออกเสร็จอ่ะก็น่าจะทำอันต่อไปได้เลย ปั๊บ ปั๊บแบบนี้เลยนะครับ ด้านหลังก็สวยอยู่นะเห็นไหม สีสวยมากเลยอ่ะทีนี้จะลองแผ่นอื่นบ้างใครมีถุงมือน่าจะดีเนาะ จะลองเปลี่ยนเป็นแบบนี้เป็นวงกลมอันนี้รู้ละ รู้ว่าต้องใช้ ความร้อนประมาณนี้ อันนี้ยัง warm อยู่นะครับในระหว่างที่เขา warm เครื่องเขาทำงานเนี่ย เราก็เปิด ดูได้นะเวลามันก็เดินปกติแล้วก็ไฟก็ยังติดอยู่แสดงว่าเครื่องก็ทำงานอยู่นะครับ ครั้งนี้ไม่ลืมนะครับผมจะทา เนยไปหน่อยก่อน อ่ะเดี๋ยวกลัวมันล้นเหมือนเดิม <laughs> ลองปิดนะ มีล้นบ้างนะครับ เดี๋ยวไว้เช็ด ตั้งเวลาเหมือนเดิม4 นาทีอันนี้ต้องเอาวางให้พ้นมือเด็กหน่อยนะครับนะฮะขณะที่เขาทำงานเนี่ยตรงนี้เนี่ย ร้อนนะ เนี่ยนะครับร้อนนะครับไม่ควรเอามือไปโดนหรืออะไรไปโดนนะแต่ตั้งแต่นี้ลงไปนะประมาณเนี้ย ก็จะสามารถสัมผัสได้ นะครับเขาถึงทำตรงนี้เป็นพลาสติกเนาะให้มันง่าย นะครับอันนี้อันที่สอง ปั๊บ อุ้ยอันนี้ไม่ติดเลยครับ ทาเนย เห็นไหมไม่ติด เหมือนอันแรกเลยอันแรกลืมทาเนยไง โอ้อันนี้สวยโอเคโอเคโอเค อันนี้คืออันที่สองนี่ ไม่มีอะไรติดเลยนะที่จริงมันสามารถอบได้ถึง5 นาทีเลยนะผมว่า ผมอยากให้สีเป็นแบบเนี้ยเนาะ อันสุดท้ายที่จะลองให้ดูก็คืออันนี้ครับนี่แซนด์วิชแฮมชีสไปซื้อที่เซเว่นมานะครับแล้วเขาบอกว่าห้ามอุ่นสินค้าด้วยไมโครเวฟก็เลยจะเอามาลองใส่กับเครื่องทำวาฟเฟิลนี้นะครับประมาณ4 นาทีนั่นแหละ อันนี้น่าจะเหมาะกับขนมปังนะเพราะว่ามันเป็นแผ่นเรียบๆนะครับ ขนมปังนี่คงไม่ต้องทา เนยเพราะว่า มันไม่น่าจะติด นี่ พอดีเป๊ะ ตั้งเวลาเหมือนเดิมนะครับประมาณสัก4 นาที เสียงดังเรียบร้อยแล้วนะครับ แป๊บ โอเคเลยอะ ไม่ติดอย่างที่พูดจริงๆด้วยนะครับ โอ้ย ชิ้นที่3ผ่านไปเรียบร้อยแล้วครับสำหรับการรีวิวนะฮะ Airbot Waffle Maker หรือว่าเครื่องทำวาฟเฟิลที่จริงมันไม่ได้ทำแต่วาฟเฟิลอย่างเดียวนะผมว่ามันทำได้ อะไรอะหลายอย่างนะครับ แล้วก็ขนมปังก็สามารถอบได้ด้วยเนาะที่จริงมัน adapt ได้หมดเลยอะเราอาจจะทำวาฟเฟิลข้าวโพดวาฟเฟิลลูกเกดอะไรอย่างนี้ได้หมดเลยนะทำแป๊บเดียวเสร็จเลยภายใน5 นาทีเนาะนะอันนี้เหมาะกับคนที่ชอบทานแบบขนมแบบนี้หรือว่าบ้านที่มีเด็กจะเหมาะมากๆเลยคือเขาชอบทานขนมอะไรที่มันกลิ่นมันออกมันหอมมากเลยนะเนาะลองไปดูนะใครสนใจเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้แล้วกันเนาะลองเข้าไปดูไปศึกษาข้อมูลดูแล้วกันนะครับขอบคุณที่รับชมคลิปนี้นะครับยังมีรีวิวอุปกรณ์ที่อยู่ในครัวอยู่ในบ้านแบบนี้แหละนะครับเอามาฝากกันนะครับวันนี้ขอบคุณครับสวัสดีครับ